ท่านเจ้าคุณพระสุธีวีระบัณฑิต ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายบรรพชิตทุกท่าน ขอเจริญพร ท่านผู้บริหารเจ้าหน้าที่ฝ่าย คฤหัสถ์ทุกคนในโอกาสที่สำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม ได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ในเรื่องการเบิกจ่าย ของแต่ละส่วนงานเพื่อให้เป็นไปตามกฎตามระเบียบของมหาวิทยาลัยในวันนี้ ผมขอ อนุญาตเปิดงานตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านทั้งหลาย มหาวิทยาลัยของเรา จะเจริญรุ่งเรืองจะเจริญก้าวหน้า จะมีศักยภาพก็ต้องอาศัย องคาพยพทุกภาคส่วน ท่านทั้งหลายวันนี้เป็นกำลังสำคัญของมหาวิทยาลัย กำลังสำคัญนั้นจะมีความเข้มแข็งมหาวิทยาลัยจะเติบโตก็เพราะพวกเราได้แสวงหาความรู้ แสวงหาสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อพัฒนาองค์กร สิ่งที่ท่านกำลังแสวงหาอยู่ณเวลานี้ก็คือการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร การบริหารมหาวิทยาลัยทุกวันนี้ มีหลายแท่ง เช่นแท่งวิชาการ แท่งบริหารงานบุคคล แท่งแผนและงบประมาณเป็นต้น กล่าวในส่วนเฉพาะ แผนและงบประมาณนั้น ก็มีส่วนสำคัญไม่น้อย เพราะองคาพยพของแผนของงบประมาณในเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องการเบิกจ่ายของแต่ละส่วนงาน ทำอย่างไรแต่ละส่วนงานจึงจะเบิกจ่าย ได้มีประสิทธิภาพ การที่จะมีประสิทธิภาพนั้นก็คือท่านทั้งหลายต้องเข้าใจกฎต้องเข้าใจระเบียบของมหาวิทยาลัย ที่ล้อมาจากของฝ่ายบ้านเมือง เมื่อเราทุกท่านเข้าใจเมื่อเราทุกท่านได้มองเห็นร่วมกัน ทั้งฝ่ายปฏิบัติและ ทั้งฝ่ายนโยบาย ทั้งฝ่ายผู้รับผิดชอบ และฝ่ายผู้ที่รับผิดชอบในส่วนกลาง คือกองที่มีความรับผิดชอบในเรื่องนี้โดยตรง จะทำให้มหาวิทยาลัยของเรา ได้ไม่สะดุดและก็เดินหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากผมมีข้อจำกัดเรื่องเวลาที่แตกต่างกัน และสถานที่ที่แตกต่างกัน ผมจึงไม่มีโอกาสที่จะ บรรยาย ให้ ความรู้อยู่บ้างในด้านนี้ ตามระยะเวลาที่ท่านได้กำหนดไว้เพียงแต่ได้ชื่นชม ยินดี และก็ขอบคุณทุกท่าน ที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ขอบคุณทุกท่านนะครับและก็ขอให้โครงการนี้ ประสบความสำเร็จดังที่ตั้ง ได้ตั้งความประสงค์ไว้ทุกประการ ในท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงอภิบาลคุ้มครองปกป้องท่านทั้งหลาย ให้มีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อตลอดกาลและนานเทอญ